สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้พาพี่น้องมา ลากกุ้งครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับมากับหัวหน้าทีม
ครับ
สองคน
พี่เกาสองคน
บ่รอหากินหมาน <laughs> เบื้องหน้าตาก็บ่รอ
ทีมงานไม่รอแต่หากินมัน
ประมาณหกโมงครับนี่ใกล้สิค่ำแล้วครับไปฮอดกับลากเลยครับผม
นะครับไปไปเบิ่งกันครับ
ไป ครับผมไปนี่
อยู่ไหนกับมัน
ถ่ายไปน้ำเลยครับนี่เบื้องบรรยากาศพร้อมครับนี่ มาครับพี่น้องมาดิ หาลากกุ้งเด้อ แบบกุ้งมันที่เขาย่ำแรงเลยครับพี่น้อง แดดฮ้อนบ่ออกครับ
อยากถึงได้หน่อยเนาะ
เนี่ย เบิ่งพี่น้องมันเอื้อนกันอยู่พุ่นครับ ฟังตรงข้ามมัน ว่าสิหมานบ่หมานครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ อะไรว่าลูกพี่
หาพวก เกือบหนีมาใส่แล้วเจ้า
เกือบพาละ อู้ปลาเลียน
เดี๋ยวเกือบแถวบ้านเมียนะใส่สำหรับ
ปลาเลียนวุดวัดวุดวัดเลย
โอ้โห
น้องบ่เนี่ย ลากครับ หาอยู่ข้างเลิกคุณ
ปลานิล ปลานิลปลานิล
ปลาลากเข้าประมาณ จังเมียดครับลูกพี่
ฮะ
ยาวจังเมียดปลาลากกุ้งเฮานี่
สาม
สามเมตรครับพี่น้อง เอาดอกเดียวพอครับลากยาวๆเลยครับผม มาลุ้นกันเด้อ ว่าสิหวานบ่หวาน ไปเรื่อยๆครับ เอาดอกเดียวกลับเลยครับผม
หมองคนนี้เห็นว่ามีแต่บอกครับว่า แม่นโตบ่ใส่โลพุ่นหรอวะ
ถือจะลุ้มปลานิ่นมาสั่นหัวหน้าว่า มีบ่ครับกุ้งเต้น
คือบ่ดีบ่ดองวะ
นิ่งนิ่ง กุ้งนิ่ง
โอ้ยบ่นี่
<laughs> ปันน้องค่อยเกียก
เออ สวยสัสๆเลย
หลุมปลามีแต่หลุมใหญ่ๆครับพี่น้อง วันนี้มาหากุ้งครับบ่ได้มาหาปลาครับผม มื้อหน้ายังเฮ็ดคลิป มาใส่มองให้เบิ่งครับ
อื้อต่อใหม่หัวหน้าเต็มเครื่อง ต่อใหม่หินหน่อยเนาะ
หลุดแล้วหลุดแล้วลูกพี่หลุด
โอ้ยว่ามันนี่
ติดต่อว่าซั่นครับเห็นว่า
มันจะมีหม้องเดียว
ออกบ่ได้วังกุ้ง
มันนี่คือบ่ดีดปานใดวะแต่ดีสิ จุกจากจุกจากอยู่เลย
มันนิ่งครับ
มันยังบ่คำเพียงบ่
มาครับพี่น้องมานี่ขึ้นดูดูนี่ ครับ หมานประมาณครับ
พอได้เฮ็ดตัวนี่
บอกแล้วมันนิ่งครับ
บ่กินเหลือเศร้าเลย
โอ้ยกล่องก็นิ่งขอโทษขอไปเด้อ สั่นกุ้งอยู่ครับพี่น้อง
มันไปองตรงตรงเลงตรงเลงอยู่ข้างใต้อยู่ซะบ่
ตัวอยู่นี่แล้วนี่
อืม
โอ้
ได้อยู่
นี่
เออถือว่าโอเค
กวนกวนกวน
แสดงว่านี่เฮาอัน
กวนขี้เหงากันลูกพี่
เออ <coughs> มันต้องมาค่ำกว่านี้จักหน่อยเนาะ นี่ สวยงามอยู่สวยงามอยู่
หลายอยู่เด้อครับนี่ครับพี่น้อง ดอกแรก
พู้นน่ะ
นี่ครับผม
นี่ก็พอกินได้เด้อครับนี่
ครับ
ส่ำนี้ เพราะว่าทีมงาน มีคอนเซปต์อยู่แล้วครับ ไม่หล่อแต่หากินหมานเอาแค่พอกิน ครับไม่เอาไปขายนะครับ พี่น้องรู้กัน ต่ออยู่บ่ไม่สิพอ
จะบอกเลย
เอาอีกจักดอกอะไรเนาะเอา เพื่อให้พี่น้องปองไปเห็นนำกัน พอมีแฮง
มาเด้อพี่น้องกับกุ้งไปก้อยเด้อครับนี่ เช้าขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะลูกพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เตียนดงๆเลยครับสดๆเลยครับ
ก็ บ่เท่าใดเด้อครับพุ่นน่ะ เออ คักคักตัวใสงาม
งามสวยๆเลยครับ
งามๆเลย
มาเด้อพี่น้องปองไปเอากุ้งไป ก้อยเด้อทอดใส่ไข่ก็ได้ครับนี่ โอ้หลายเติบอยู่ครับ
ได้ได้ได้
โอ้เป็นแปรโลครับนี่
บ่ถึงบ่ถึงเต็มที่ก็เจ็ดเจ็ดแปดขีด ไปต่อต่อ
ดอกแรกครับ
เอาไปอีกจักหน่อยเฮาคั่นน่ะ
ไป ลาอีกตัวหนึ่งก่อนครับพี่น้องเอา ไปเบิ่งนำกันว่า ลาอีกจักหน่อยนึงก็กลับแล้วครับพี่น้องไปเฮ็ดแนวกิน บัดนี้หามาเฮ็ดแนวกินครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้
โอ้ยหลุมนี่ มันเป็น
มันหาตกหลุมปลานิลนี่แล้วครับ
สิบโล อันใหญ่บัดนี้ โอ้ยปลาโคตรโพดเลยนี่คันนี้ใหญ่ครับ
นี่ครับมาครับพี่น้อง ต่ออีกจักหน่อยนะครับ จะ ประมาณ สี่ห้าเมตรกับยังเอาขึ้นครับ
ไปบองไว้พวกนั้นเนาะเอาขึ้นไป
กล้องบุกโบ โฟกัสกับขอโทษขออภัยเด้อครับผม
ต้นนั้น
มาเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม
เอาไม่ขึ้นต้นนั้นไหมเอ้า นี่ข้างหน้าเห็นไหม
ครับ ขึ้นตัวข้างหน้าครับ
พ่อเอาพ่อเลยเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้ละ
หินก็หลายหลายครับพี่น้องโอ้ ขอโทษขออภัยเด้อกล้องบ่โฟกัสก็ได้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับเดี๋ยวยกขึ้นมาลุ้นนำกัน
อันนี้ใช่หลุมไหมอันนี้ โอ้
เทื่อเดียวครับ
โห
ครับพี่น้องบัดนี้ เรารอบเหยียบจบครับ
ตอบครับตอบครับอ่ะได้เยอะนี่ กระดาษที่เรียกเราวะ เราหินจะชัดเลย
เอา ตอบมาครับตอบมาครับ
แถวบ้านเรียกตอมนะแต่บ้านอื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้นะ อีสานคือกันอยู่ครับแต่ว่าแต่ละพื้นที่อาจสิว่าว่าคือกันอุ้ย
อีเลี่ครับพี่น้อง ใบไม้
อ่า
<laughs> ใบไม้กับ เขียดสะเสียดสะบานครับเนี่ย
ทีเนี้ย
ถุง
เปลี่ยนไม่คมนะครับแถวนี้ มันก็สิ มันจะเหมือนกันได้
สาวงามๆเลยลูกพี่ เอาแต่ กุ้งเน้นๆเลย
เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อน
ไม่ออกเบิด
โอ้ยดิบ กอดีใช่ปะ
เอาไรออกมาทีนี้กุ้ง
อยู่นี่นะอยู่ตัวนี้นะ
เอาเด้อไปเด้อเอากุ้งไปทอดเด้อผู้ใดบ่กินดิบก็ได้ พี่น้อง ไฟงามๆเลยครับ แยกใบไม้เอาครับพอน
แล้วมีแต่กุ้งนะครับปลาหน่อยก็มี ลูกปลานิ่น จะพอดีครับส่ำนี้บ่หลาย ประมาณเกือบเกือบโลนี่แหละ หรือคันบ่ใส่ว่าโลก็โลละนี่
เดี๋ยวเอาอีกลูกพี่เอางามๆเลย เอาแต่ต้นกุ้งเลย ใบไม้ออกให้เบิด
ขันเลย
แตกสวดๆครับ นี่ เอาลอยน้ำถึงเลยลูกพี่
เออนั่นแหละ
ดึงขึ้นหลายมันก็สิ
ว่าอันนี้เออ
นี่
ย้อนลงมันเออ นี่นะเฮา นี่แหละ
งามบ่พี่น้อง
บ้านเฮานี่ก็รู้แล้วหมาเฮานี่ส่ำนี้ ดูนะ ไปเก็บจักหน่อยเก็บเครื่องโคกพุ่นล่ะกุ้งบ่เลย
ไป สิพาพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับบัดนี้พอแล้วครับไป
โอ้ ไหลพุ่นมันน่ะ
สรุปผลงานครับบัดนี้
อ่ะ บ่หลายครับบ่หลายครับ มีน้อยๆพอได้ก้อยพอได้ก้อย กินประมาณ เหมือนหมู่บ้านนี่ล่ะพุ่นแล้ว
พอดีกินครับเนี่ย พอกก้อยนะครับ เอามาหลายกินบ่เบิดพี่น้อง
เขาโค้งเอาไปนี่หมู่เอ้ยหลายเลยนะ
เบิ่งเด้อครับนี่ กุ้งล้วนๆครับปลาก็มี นี่ครับเต้นดงๆเลยครับผม
กุ้งด้วยได้ไหม
จำเขาเลย
ใส่ประกอบใส่ประกอบไม่ใช่
หาที่มันที่ประกอบอ่ะ คุณนะมีเรื่องละเห็นว่า
ไป เฮ็ดแนวกินครับบัดนี้ มีเมนูครับผม หามาแล้วครับเดี๋ยว หาเบิ่งเลยครับเฮ็ดหยังครับเลือก กุ้งชิวออกก่อนครับผม ครับไป
นี่ว่าก่อนจะมุ่งพิเศษตอนนี้
ไม่มีเท่าไหร่
บ่
หัวหน้า เลือกก่อนครับบัดนี้โอ้หลายคักเด้อครับนี่พี่น้อง เตียนดงๆอยู่ครับเดี๋ยวเสียบบ่ครับนี่ เดี๋ยวซูมก่อน
ตัวเดียวแล้วมันขัด
สดๆเลยครับพี่น้อง
โอ้รอบนี้ว่าปานใดเนาะ
มาเด้อมาเอากุ้งไปก้อยเด้อ
เจอรอบก่อนนะก่อนหน้านี้เนี่ยบ่แม่นคักกว่านี้อีก มันขายได้เกือบพันพุ่นแล้ว
ก้อยกุ้งเต้นครับพี่น้องไป เดี๋ยว เลือกก่อนเด้อครับพี่น้อง เลือกแล้วเดี๋ยวเม็ดกับข้าวกินนำกันเนาะ
ไอ้ตัว
ครับหาเบิ่งก้อยแล้วครับพี่น้อง
ฮะ
งามๆเลยครับนี่
พี่เบิ่ง เบิ่งพี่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 เบิ่งพี่
งามเลยครับ ก้อยกุ้งเต้นครับมาพี่น้องมาแซ่บๆเด้อ
ใช้เทียนมากุ้งไง
อือล้วนๆเลยครับพี่น้อง เฮ็ดอะไรกินเบิดครับพี่น้อง เอาไปก้อยเด้อ พี่น้องเด้อ
คันแม่นใส่ใส่เดียวกันจั่งซี้แม่นบ่ ป๊าดบักอย่างคักเลย
โอ้งามแฮงครับ
ตัวนี้แม่แม่เป้งมันบ่
ครับ
แม่เป้งกุ้งก็มี
รอก้อยเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มาครับ เครื่องปรุงเขาก็ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ ครบสุดแล้วครับ
จะปึ้งหน้าจะปึ้งใกล้หน้าจะปึ้ง
ปลา ครับมาเฮ็ด ทรงเครื่องครับ มาเบิ่งเลยครับปลา
กุ้งโคโยตี้
จัดไปครับ
โอ
โอ้
้
เรียบร้อยแล้วครับนี่
ตายแล้ว
อือครับพี่น้อง เปลี่ยนดงๆเลยครับผม พี่ครับ เปลี่ยนออกมานอกเพิ่นไปแล้วครับ
ลงเลยบินดาวๆว่ะ
เปลี่ยนออกไปนอกเพิ่นไปแล้วครับผม
เอา เปลี่ยนออกอีกอิหยังวะ
เว้ยมาเชียร์กันมาครับพี่น้อง
ตัวน้ำลายปะ
ซอย ซอยหอมลงครับผม นี่ครับเชฟ กระทะเหล็ก
แกรถยนต์รับได้เดี๋ยวผมไปซื้อก่อน
อยู่รถนั่นแหละ
เรื่องแบบ
ซอยมะนาวลงไปครับพี่น้องมา
เฮ้ย มาที่บ้านมา
มะนาวไรเม็ดครับ
เตียนลงเลยครับ
มีเม็ดอยู่
เอาวันเราเนี่ย เราวันเราเองหัว
ครับมาเสียบน้ำกันเด้อ
มามาครับมา
เต้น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 เลยเอาสดๆเลย
ซื้อมันขาดเลยซื้อมัน
หอมมะนาวแล้วครับผม
เออประกอบว่าที่บาทนะเฮ้ยว่าที่บาท
เอามึงเนี่ย
มี
ซื้อ
มีบ่เนาะเนาะ
ขาดเลย
ฮะ
เออเอาประกอบ
ขาดเลยปักปัก
เปิดเบื้องนี่ด่างรถอ้ายมีอยู่นะเงินสิบบาทอะแม่น
มา
มีฮอดเศร้าฮอดร้อยพุ่นน่ะคือแต่
เชียร์กันปรุงรสครับบัดนี้ บีบมะนาวลงจวดโอ้โห
เห็นดีครับถือบักหน้ามากุ้งโคโยติ ของแท้
ชั่ววัน
ใส่ลงไปเลยแหละเลย มักนี่คนแล้ว
เตียนของแท้ครับพี่น้อง มะนาวลงไปครับให้จวด เนียนครับให้มันสมน้ำสมเนื้อครับถ้าใช้น้อยกับ ผสมมันน้ำสมเนื้อมันก็อันนั้นครับ
นะครับ
ปลุกแล้วครับ
เห็นบ่ข้าวคั่วหอมมันก็หอมเด้ตัวสู้ลงเลยในข้าวคั่วเลย บอกตรง ก้อยลาบบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บอยู่นำข้าวคั่วเด้อพี่น้อง
เออไม่ไม่ เป็นไรก็เป็นเรียกไอ้
โอ้ยหอมหอมหน่อยเพิ่นว่า บ่ได้บอกแม่กี้ซื้อหอมมาเพิ่มมา อุ้ยออกเสียงบ่ออกเห็นบ่ อ่ะ กุ้งโคโยตี้
เอา
เรียบร้อย
เยี่ยมครับวันนี้
ปรุงบ่ยากครับ
เมียดปั่นพี่น้องกินมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นสอดกัน
หอมคักครับพี่น้อง
หอมหน่อย
กุ้งเต้นของแท้ครับ
เอามาให้ไหม
ครับผม ก็คือการเบอร์มีไหม
มาเฮ็ด
เดี๋ยวชิมมันก่อน
ปั่นพี่น้องป้องปลายเฮากินครับผมเออ อืม
เจ้าเออ
เป็นไงครับ
อืม
สองโป้คือเก่า
ไปเลยผมบอก
เอ้ยแจ๋ว
เฮ็ดเองตัว
ครับ ครับมาเด้อพี่น้อง กินก้อยกุ้งนำกันครับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับก้อยกุ้งแซ่บๆครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
จุด
เชียร์เหมือนกันครับนี่ เอา แม็ก
ครับผม
กิน
ไปผมครับผม
ปันพี่น้องเบิ่งดู
เดี๋ยวชาติแล้ว
ไอ้คนรอชิมมึงรอชิมมึงดู
คำใหญ่ๆเนี่ยคำใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยหน่อยโคตรเออเต็มเครื่องไว้เลย ก็หอมหน่อยครับมึงหอมหน่อย
เอ้ย หามาเฮ็ดปั่นพี่น้องเขากินนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวชาติแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ครับมา
มาดูใส่คำใหญ่ๆให้อ้ายดูนี่
เออ
เอา ถูกไปใช่มั้ง
ลุงตัวซาไปหามาให้กินได้เนี่ย
จาก
มา
แต่แซ่บก็แซ่บลงเลย
ว้า
น้องเคยครับน้องเคยครับน้องเคย
เริ่มไปเลย
ลงแซ่บแล้ว
เออ
โอ้ยบ่เสียบบ่เสียบตัวบ่เสียบบ่ได้เด้ออกออกทีวีเนาะ
เออ
บักนาว
เออ
ตอนนะ
เออ
เออออกซื้อเนาะ
ไปไหนครับ
เนี่ย
ตัวเสียบไปก่อนอ่ะ
สุดยอดแล้ว
ชอบดูชอบดู
เออมาคาปลอมเนาะ
เอาครับ
<laughs> ต้องเสียบ
พี่อ้วนครับจากนั้นครับ
อันนี้มากองด้วย
ซื้อไปเลย
นานๆเลย
เว้ย
ครับเออ สองโป้ปะครับสองโป้ปะ
เดี๋ยว เอาสีเลยครับจังสีเลย
แก้ว เอ้ย
อย่า
ต้องอย่างสีนะต้องอย่างสีไม่ได้นะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เสียงร่วมกันนี่ครับ
ลำล้ำอ่ะ
แก้วครับอำลำ กับฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
อะไรก็แค่ครับผม
กับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับ